สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ NOAH นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพสูตรพิเศษนะครับ แถมเสื้อฟรีนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับ สูตรน้ำวิ่งนะฮะ นะครับ สูตรพิเศษเลยทีเดียวนะครับ เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ลดแรงตึงผิวน้ำยานะครับทำให้สารกระจายได้กว้างนะครับ เปียกทั่วพื้นผิวเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ รวดเร็วแล้วก็อย่างสม่ำเสมอนะครับ ช่วยให้ละอองน้ำยาแห้งเร็วนะครับ ลดการสูญเสียจากการชะล้างของฝนนะครับ จะได้กับสารเคมีทุกชนิดนะครับ ทั้งฮอร์โมนอาหารเสริม สารกำจัดแมลง สารกำจัดวัชพืชนะครับ สารป้องกันกำจัดเชื้อรา รวมทั้งชีวภัณฑ์ทางการเกษตรทุกชนิด แล้วก็ช่วยให้ประหยัดสารเคมีด้วยนะครับ เนื่องจากเนี่ยเราไม่ต้องฉีดพ่นซ้ำ หลายๆครั้งนะครับ ตัวนี้ NOAH นะครับตัวนี้ นะครับ อัตราการใช้นะครับ ไม้ผล มะม่วง ทุเรียน มังคุด ลำไย 3-5 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ พืชผักกระหล่ำผักกาดขาวนะครับ 3 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ พริกและมะเขือ 3 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ 1 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ข้าวก็ 5 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร พืชไร่นะครับ ถั่วฝักเหลือง ถั่วเขียว 3 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ฝ้ายก็ 3 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ตอนนี้เราจะโปรโมชั่นนะครับ NOAH นะฮะ เราแถมเสื้อยืดให้ฟรีๆเลยทีเดียวนะครับ บอกก่อนนะครับว่าเสื้อยืดของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะฮะ เสื้อยืดของเรามีจำนวนจำกัดนะครับ ตัวหนึ่งก็100กว่าบาทเข้าไปแล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อโทรมาได้นะครับ หมายเลขนะครับ 08 0033 1188 นะครับ 08 0033 2288 ไลน์ก็แอดนะฮะ PAE 888 ครับ ขอบคุณครับ